โอเค เอาแล้วนะสำหรับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมตั้ง1123แซนเซอีกแล้วนะฮะ ก็ แม่ช่วงเวลาที่น่าเบื่อกำลังจะจบลง ในเร็วๆนี้แล้วนะครับ สังเกตได้นะครับ ตอนนี้นะผมอยู่ใน map ที่เป็น map countdown นะครับของ แอดมินเดเลฟนะ ที่เป็นผู้พัฒนาเกมของAnime Fighter Simulator นะฮะ ก็ ตอนนี้เขาได้ปล่อย map ออกมา ในวันที่ 1 ตุลา ของเรานะ ก็ได้ปล่อย map ออกมาตอนตีสาม ตีสามครึ่งเนาะตี 3:32ก็พิมพ์ @everyone แล้วก็ส่ง map มา ทีนี้ผมก็ไปนั่ง คือผมเล่นอยู่ในชินโดไลท์ไง แล้วทีเนี้ย ผมก็ เพิ่งมาเห็นตอน ตี 5:23นะฮะ ก็ นี่นะครับ ก็จะมีเวลาอยู่ 69 ชั่วโมง 36 นาทีนะฮะ ที่ตอนนี้ขึ้นอยู่ ก็ สำหรับเวลานี้นะฮะ ทุกคนครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ เขาดาวภายใน 3 วันนะฮะ ก็ เตรียมตัวได้เลยครับ 3 วันหายเบื่อแน่นอน งั้นก็ ไปแล้วเนาะ ก็ ขอบคุณที่มาดูกันนะ วันนี้ไม่ได้มาในโหมด VTuber ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้คือรีบมาก บวกกับว่าถ่ายจะเช้าแล้วเนี่ย ก็คือ ไม่ไหวอะ่ะ มันไม่มีเวลามาจัดกล้องจัดอะไรอย่างนี้ ก็เลยถ่ายแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน คงไม่เป็นไรแหละ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ก็ <coughs> บอกเลย ตัวละครคุณอาจจะหายบางตัวหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ อาจจะมีตัวละครหายไปบ้าง ในรหัสอะ แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกจริง เพราะว่าเราก็รอเล่นเกมนี้มา เราเติมไปเท่าไหร่ก็ช่างแม่ง แต่ต้องเล่นให้คุ้มค่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่ผมเล่นเกมนะครับ ก็ ไปแล้วนะฮะ ฝันดีนะครับผม ฝันดีอะไรวะ จะเช้าแล้ว เอาเถอะ